สวัสดีครับโชคสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะมาทักทายกับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ ยามเย็นๆนะคะ เดินเที่ยวนะคะ ขอโทษขออภัยแม่แม่ด้วยเนาะนะคะ ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าแม่รักไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ โทรศัพท์ไม่อำนวย ฟ้านะคะ ฝนไม่ก็ไม่อำนวยด้วยเนาะนะคะ แม่รักก็เลยมาถ่ายคลิปนะคะ ทักทายกับพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ฝากโชคมงคลด้วยนะคะผม กินเป็นด้วยเหรอลูก กินเป็นด้วยเหรออืมสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า Elephant นะคะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ <laughs> มามีไม่ต้องเรียกหรอก ให้โชคมาเล่นกับยายก็ได้ มาทักทายกับพ่อพ่อแม่แม่ก็ได้นะลูก
อร่อยเป๊ะๆเลยมั้ง
เรียกลูกไป ให้เล่นโคลนบ่ลูก
เฮ้ย
เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อย โอ้ สวัสดีครับ โชคบอกว่าสวัสดีครับผม เสียงมามิก็มาเด็ก <laughs> เด็กทำอะไร เดี๋ยวกิ่งลงคันนานะลูกมันสูงนะ ก็นะคะ ฟ้าฝนนะคะ ก็นะคะมืดครึ้มนะคะ อืมมามิไม่ต้องนั้นหรอก มามิไม่ต้อง เหมือนเขาส่งเสียงเรียกให้ลูกไม่ห่างตัวเอง ไปไหน ขี้โคลนเด้อ ไม่ต้องเล่นนะลูกค่ำแล้ว พ่อดาว เหมือนตัวเองกินเป็น เดี๋ยวนะคะ สัมภาษณ์โชคหน่อยว่าโชคกินเป็นด้วยบอ ย่ากำลังสวย โชคกินเป็นด้วยบอครับ โชคกินเป็นไหมอุ้ยผมสนุก ผมสนุก ผมมีหน้าที่ขุด เสียงมามีเรียกลูก พ่อดาว พลาสติก พลาสติก ป้า ป้า เธอก็เดินเร็วๆหน่อยสิ เอาโยนลงทางคะนาทางนู้นเลย พลาสติกอ่ะ
เอ๊ะ
อืม
อืม อืม
หญ้ากำลังเขียว
เอ๊ะ น่ามือก็เยอะ
โชคกินอันนี้ได้ไหม
นะ
โชคกินต้นข้าวน้อยๆได้ไหมลูก นี่นะคะ ต้นข้าว เดี๋ยวแม่รักจะดึงให้นะคะ โชคมงคล
เออ
<laughs>
โยนมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหมไม่กรอกจอ ไหม
ธรรมชาติพ่อดาว <laughs> ธรรมชาติ กินด้วยด้วย เออ กินด้วยเหรอ เออ กินด้วย <laughs> ขาหลังนี่ไว้เร็ว อะไรจะเร็วขนาดนั้นน่ะลูก
มาโจมาดูดิ
อาลี กระทู
ดีกว่านะ
ตำปนปลาท
จะจำพ้นเลย
ู ดอง เนื้อพ่อดาว น้ำ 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 ดู ดู นักเลงจังเลย ลูกชายน้อยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่นักเลงจังเลย ดู ท่าดึงหญ้านะคะ แม่แม่ ท่าดึงหญ้ากิน เออ อืม ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะนะคะ แม่แม่ <laughs> เออ เออ ผมเป็นหน้าที่ขุดนะคะ ผมขุดได้ทุกที่ครับ ขุด อืม เก่งมากการขุด อืม ขุดกินอะไรน่ะลูก เออ เออ ผมกินได้เหมือนกัน เออ <laughs> โชคมงคล เกิดมาไม่เคย ไม่ ไม่ค่อยได้อยู่ใต้ท้องแม่เนาะ เพราะว่านะคะ เขาเหมือนหุ่นสูง มามีของเราตัวเตี้ยเนาะนะคะ แม่แม่ มามีของเราตัวเตี้ย โชคมงคลก็เลยจะรอดนะคะ อยู่ใต้ท้องไม่ได้ มาอะไร มาอะไรครับผม เสียงมามีอารมณ์จอยเนาะนะคะ อารมณ์ดีเสียงคางเรียกลูกอยู่ตลอดเลย เหมือนเขาอยากจะพูดกับเราแต่พูดไม่เป็นเนาะนะคะแม่แม่
มามามา ไอ้อ้อมพวกกลอกกูกลอกไปจ้า ฮะ เออ เนี่ย
ก็ในบริเวณนี้ก็เหลือนะคะ แค่หนึ่งแปลงนี้นะคะ ที่เขายังไม่หว่านข้าวกัน ที่ยังไม่หว่านข้าว ทุกที่นะคะ หว่านข้าวกันหมดแล้วเนาะนะคะ แม่แม่ ใครตกนะคะ แม่รักจะหัวเราะเลย ถ้าเด็กน้อยตกนะคะ แม่รักหัวเราะเลย ฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตก ตกบ่อยก็ไม่ได้ดี เพราะว่าจะแฉะเนาะนะคะ แม่แม่แฉะ แม่รักนะคะ ไม่ชอบ อ่า มันน้ำนอง น้ำเอ่อ เพราะว่าแฉะ เพราะว่าช้างเดินไปเดินมานะคะ จะอยู่ที่แฉะก็นะคะ เดี๋ยวนะคะ เป็นเท้าเปื่อยเนาะนะคะ แม่แม่ ยิ่งโชคมงคลยิ่งชอบเล่นน้ำ เล่นโคลน เผลอไม่ได้นะคะ แม่แม่วิ่งลงโคลน อืม <laughs> หัวทิ่มลงไปเด้อสูงเด้อนั่น หลีกหน่อยพระเอกมา อืม
ไอ้กูมอยโอ้ยเร็ว
เดี๋ยวมันจะตกลูกเดี๋ยวมันจะตก
มา มา cái gì bà này mày ơi rồi lên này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  lên à chị nó cái này mà mày lên này
เออ <laughs>
เฮ้ย
สายฟ้าบอกว่าให้หนูกินก่อนใจเย็นๆพ่อดาวผมไม่ตกหรอกโชคบอกว่าไม่ตกหรอกครับผม
เฮ้ย ไม่ไหน
แต่พ่อดาวกลัวตก
โอ้ทำไมพวกพี่
<laughs> เออ
นี่ กินร่างโดเลยไหม
พ่อกับลูกนะคะทะเลาะกันแล้ว
นี่ นี่
<laughs>
นี่กล้องกูมอนคิดจะ นี่ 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 นี่
สู้แรงมามีไหวไหมนะ สู้แรงมามีไหวไหมโชคบอกว่าผมยังสู้ไม่ไหวเลย เออ
สั่ง สั่งมอนนี่นะเอ็ดสั่งมาแม่ เฮ้ย
พ่อดาวก็มายืนตรงนี้สิ กิน
ไอ้ตัว
ปะ
เนี่ยบริจาคทำในดูที่โลได้ว่าอะไรโอ้โหพวกบ่อยมือ
ฮะ
ตัวเจงชาจู้
ก็เหรอ
เนี่ยลงนั่นนี่
อืม
จุดจาทำในจุดโลตัวเจงชา แม่กูนี่ ไอ้ลงเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่
เออฮะมันก็จำเสียงแม่ได้เนาะมันก็ต้องมาแหละ แม่เรียกลูกลูกไม่มาได้ไง
ไอ้มา
ปะ
ไป
มาง่ายนะคะแม่แม่เวลากลับบ้านเอาไปเรียกยากมากเลย ดู ดูพ่อดาว เอาหับลงเนื้อ
มา
ไปบ้านกันไหม
เล่นนะ
เย่เย่เย่เย
มา
่ วันละนิดวันละหน่อย
มา
พอสดชื่นหอมปากหอมคอ
โอ้ยดูมา มาดีนี่ ครับ เฮ้ย
กลับบ้านกันลูกกลับบ้านกันไม่ต้องเรียก <laughs> ไม่ต้องเรียกไม่ได้ห่างกันสักหน่อยเลย อยู่ติดกัน เนาะโชค ผมวิ่งออกก่อนเพื่อนเลย ผมเก่งนะ ผมเก่ง โชคบอกว่าผมเก่งที่สุดเลย มามีไม่เก่งเท่าผมนะครับ ฟังทางนี้วะ แน่ฟังทางแน่
โอ้ย เล่นไหม
โอ้แม่รักถือกล้องก็ ดูท่าโชคเดิน <laughs> อ่าดูเหมือนคนจะเมาเหล้าวะจะไปทางไหนแต่ไปตรงนั้นไม่ได้กำแพงมันพังขึ้นไม่ได้ลูก ถุงพลาสติกเอาเข้าปากด้วยน่ะ นักเลงน้อย
ต้องให้หอนนานๆนี่ตรงกลาง บัวมาช่วยอ่านนะเนาะ
นี่คนน่าสิมาห้อยไหมนี่นี่ ตรงนี้
โอ้ยไม่อยู่
ก็หลบบ่ห้อย ถ้าท่าน เอาไม้จักจักแล้วก็หยอดหยอดหยอดมันเพราะมันไม่ค่อยเกิดนี่ข้าวตรงนี้มันไม่ค่อยเกิดดี นี่แหละก็เลยพูดกับ ป้าดาวบอกว่าเอามาโรยอีกเพิ่มอีก อืออืออือ อุ้ย หูตั้งหางชี้ไปไหนล่ะลูก
ปะเลยจ้ารับตู้มันน่ะพี่น้องมา มา อุ้ย
อยู่ด้วยกัน
โดนละตู้ไหนเนี่ย มา
เข้าบ้าน บริเวณบ้านนี้ไหม บริเวณบ้านไหม <laughs> ดู
บัวจ้านะดูเลย
เออ ป่นปลาทูเย็นนี้ <laughs> เอ้ย เอ้ย เข้ามาในบ้านแล้วคึกคักนะโชคมงคลเนี่ย ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ตามด้วยกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ